ตามขวัญมาในวันนี้นะคะ จะพาไปร้านอาหารแสนสวยใน The Buffalo Amphawa นะคะ Rusty Rose ค่ะ ร้านอาหารแสนสวยดีไซน์เก๋ริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ ซึ่งภายนอกสร้างจากแผ่นเหล็กที่ขึ้นสนิมเป็นรูปกุหลาบค่ะ ภายในตกแต่งด้วยไม้ไผ่ที่เป็นลวดลายสายลม ฝีมือของกรกฎอารมณ์ดี ซึ่งมี 2 ชั้นนะคะ ข้อมูลแน่น ๆ แบบนี้เอามาจากแผ่นประชาสัมพันธ์ภายในห้องพักนะคะ เราเลือกที่จะนั่งด้านนอกนะคะ มาดูเมนูแล้วก็รออาหารกันค่ะว่าอาหารของเราจะหน้าตาเป็นยังไง มาแล้วจ้า เมนูนี้ชื่อว่าข้าวแมวนะคะ เป็นข้าวคลุกปลาทู ดูง่ายๆ แต่ปลาทูเขานุ่มนวลมากเลย จานนี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำผัดขี้เมาค่ะ ดูปลาหมึกแล้วก็หอยเขาซี่ อวบโตมากเลย แล้วโรยใบกระเพรากรอบๆมาด้วยนะคะ รสจัดจ้านมาก อาหารที่นี่อาจจะดูราคาสูงหน่อยนะคะ แต่แลกด้วยบรรยากาศกับวัตถุดิบที่เขาเลือกสรรมาให้เรา โอ้โห ล้ำมากจ้า เพราะมาอัมพวาต้องทานปลาทูเนาะ ใครมาช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกสวยมาก และโดยปกติเขาจะมีบาฟาโลด้วยนะคะ โควิดอย่างนี้ก็ปิดให้บริการค่ะ แต่แวะมาทานข้าวกันได้นะคะ ตามขวัญมาค่ะ